ใจจริงส่วนลึกฉันเองยังรักเธอ อภัยเสมอแม้เธอใจแสนดำ เธอต้องการสิ่งใดใด เพียรหาให้อยู่ประจำ ไม่เคยกระทำให้เธอมองมน
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ศิลปินที่น่าจะได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติมาตั้งนาน แต่ก็ไม่ได้รับครับ ศิลปินท่านนี้น่าจะได้รับมาตั้งเป็นสิบสิบปีแล้วด้วยซ้ำก็คือ พี่เล็ก คุณธานินทร์ อินทรเทพ เจ้าของบทเพลงอมตะ ไม่รู้ว่ากี่ร้อยต่อกี่ร้อยเพลงครับ เอ่ยชื่อมาต้องรู้จักครับขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกน้ำตาร่วงหลังพวงมาลัย และก็เพลงอวยพรวันเกิดให้โชคดีสุขีวันเกิดใครก็ต้องรู้จักครับงานวันเกิดทุกงานเพลงนี้จะต้องร้องกันไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบบาร์คาเฟ่ก็ไปร้องกันคืนละหลายรอบโดยเฉพาะเพลงของพี่เล็กธานินทร์ อินทรเทพครับ ดีใจด้วยครับ บอกข่าวดีให้ทราบนิดหนึ่งว่าในขณะนี้ ได้ข่าวแว่วๆมาทางคณะกรรมการของ ศิลปินแห่งชาติ ทางศูนย์วัฒนธรรม ทางคณะกรรมการศูนย์วัฒนธรรม แห่งประเทศไทย กำลังรวบรวมประวัติเกียรติคุณของศิลปินท่านนี้เพื่อจะได้นำทูลเกล้า เสนอเป็นศิลปินแห่งชาติใน รายต่อไป หรือว่าคนต่อไป ก็คือคุณธานินทร์ อินทรเทพครับ ผมดีใจด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้ ก็คงจะต้องมีการ จัดงานฉลอง ใบประกาศเกียรติคุณและว่าฉลอง ศิลปินเกียรติยศ ศิลปินกิตติมศักดิ์ท่านนี้ ให้สมเกียรติสมศักดิ์ศรีกันสักหน่อย นะครับโดยเฉพาะศรเทพศรทองนี่ก็เป็น ประธานอุปถัมภ์อยู่แล้วครับ ยังไง ถ้าได้รับข่าวดีการแต่งตั้งเป็นศิลปินแห่งชาติ หวังใจว่าแฟนเพลงและก็พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินและก็ แฟนคลับอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ย ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ให้ประชาชนคนที่เขาไม่ทราบไม่รู้ว่าได้รู้กันต่อๆไป นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับผมขอขอบพระคุณล่วงหน้า และก็คิดว่าจะได้ทราบข่าวดีเร็วนี้โดยเฉพาะคุณธานินทร์ อินทรเทพว่าที่ศิลปินแห่งชาติใน คนล่าสุดและกำลัง จะ ได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะครับผมเรียนให้ทราบอีกนิดหนึ่งนะครับว่าอีกไม่นานเกินรอ ฝนซาฟ้าใสในช่วงเข้าพรรษาเราก็ไม่รู้ทำอะไรกันนะครับกบก็จำศีล พระก็จำศีลคนก็ต้อง ถือศีล ช่วงเข้าพรรษาอดเหล้าเข้าพรรษา ก็เลย คิดว่า จะปล่อยเวลานี้ให้มันผ่านพ้นไปไม่ได้ ผมเตรียมเพลงไว้และจะสร้างความแปลกให้กับวงการเพลงลูกทุ่งและลูกกรุงนะครับ ก็คือบทเพลงที่กระผมได้รับรางวัลพระราชทาน เกียรติยศกึ่งศตวรรษ ได้รับพระราชทานรางวัลมาแล้ว นานหลายปี บทเพลง ส่งแอวริรามที่ไปบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อวัดไร่ขิงให้เป็นอมตะนิรันดร์กาลให้โด่งดังก็ดังจริงๆภายในสามเดือน กับบทเพลงฝนจางนางหายทั้งสองเพลง กำลังส่งเพลง ไปให้ พี่เล็ก ธานินทร์อินทรเทพ ซ้อมร้องและจะใช้คีย์เสียงเป็นหลักก็คือเสียงของพี่เล็กธานินทร์อินทรเทพเพราะว่านักร้อง แนวเพลงลูกกรุงอมตะเสียง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของท่านน่ะ บันไดเสียงจะไม่สูงเหมือนกับลูกทุ่ง ผมร้องไว้สูงนะ ร้องไว้ A flat ก็จะร้องคีย์ต่ำลงมาลดคีย์เสียงลงมาแต่ว่าความไพเราะ ก็คงจะไว้คงเดิมนะครับดนตรีก็คงจะมีความไพเราะแตกต่างกันเมื่อที่เคยอัดมา ก็จะนำมาร้องใหม่ และการร้องครั้งนี้จะร้องกันแบบ ต่อคำเลย ต่อวรรคนะครับคนละประโยคว่างั้นคนละประโยค อย่าง พี่เล็กธานินทร์อินทรเทพจะขึ้นมาก่อน ให้เกียรติ ให้เกียรติว่าที่ศิลปินแห่งชาติร้องขึ้นมาก่อน แนวเสียงของพี่เล็กคงจะต้องไม่พ้นคีย์นี้ครับ ขับรถสองแถวส่งแอวเรียนราม ปีนี้คนงามเรียนอยู่ปีสามนิติศาสตร์ ออกรถทุกวันเหนื่อยจนใจนั้นแทบจะขาด ค่าโดยสารทุกทุกบาทอุตส่าห์ประหยัดส่งแอวเรียนรามน่าจะเป็นคีย์นี้นะครับพี่เล็กธานินทร์อินทรเทพแล้วก็ต่อศรเทพก็จะร้อง ขับรถสองแถวส่งให้แอวเรียน แอวก็มันเพียร ขยัน ไปเรียนรอบคำพี่เล็กธานินทร์อินทรเทพ ว่าที่ศิลปินแห่งชาติในอนาคต และคนต่อไป เร็วๆนี้จะได้ทราบข่าวดีกัน ส่วนพี่เล็กธานินทร์ก็บอกศรเทพมานานแล้ว ว่าให้ทำดนตรี เพลงของครูจงรักนะเพลงของครูจงรักจันคนาเนี่ย ลูกสาวคุณแม่ของ คุณเปิ้ลซึ่งเป็นลูกสาวครูจงรักจันคนาก็บอกว่า อนุญาตให้นำไป เผยแพร่ไปร้องได้เลย นาลิขสิทธิ์ไม่ได้ขายขาดให้กับห้างใดห้างหนึ่ง นะครับก็ขอขอบใจ หลานสาว คือน้องเปิ้ลน้องเปิ้ล ลูกสาวครูจงรักจันคนา ที่ประพันธ์เพลงดังมากที่สุดแล้วก็ เหมือนคนละฟากฟ้ากับพี่เล็กธานินทร์อินทรเทพโด่งดังมาก แล้วก็อีกหลายเพลงครับ เช่นเพลง โอ้เรา อกหักอีกแล้วหรือนี่ อย่างนี้ทุกที ตั้งแต่ริรักผู้หญิง เพลงนี้ก็ดังมากครับ และอีกหลายผลงานเพลง โดยเฉพาะพี่เล็กธานินทร์ทำไมถึงต้องเป็นเป็นเราทำไมถึงต้องเป็นเราเนี่ยเพลงเหล่านี้ก็จะต้องเอามาร้องคู่กันคนละ ประโยค โดยศรเทพศรทองกับ พี่เล็กธานินทร์อินทรเทพ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์บอกกันต่อๆไปด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูง ผู้ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ขออวยพรให้ประสบความสุขความสำเร็จดังเจตนารมณ์โดยทุนากันนะครับ ศรเทพศรทองปะทะ ธานินทร์อินทรเทพ ลูกทุ่งประทะ ลูกทุ่งปะทะลูกกรุง ลูกทุ่ง ปะทะลูกกรุง โดยศรเทพศรทอง ปะทะ ธานินทร์อินทรเทพ ดูที่ว่า มันจะมี อะไรแปลก ในการร้องเพลง คนละประโยคเรื่องเพลงต่างๆที่เตรียมไว้เป็นเพลงที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ทั้งหมดที่ผมมีลิขสิทธิ์เนี่ยก็จะนำมาร้อง และก็ขออนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายเพื่อไม่ให้เพลงต้องสะดุดลงนะครับ หวังใจว่าแฟนเพลงและญาติยามหาบุญคงคอยให้กำลังใจระหว่างศรเทพปะทะธานินทร์อินทรเทพ ว่าที่ศิลปินแห่งชาติในอนาคต อันใกล้นี้ครับ และเป็นศิลปินแห่งชาติในคนต่อไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณไปยัง
ทุกวันฉันนั่งหลังพวงมาลัย ขับขี่รถไปอยู่กลางถนน